สวัสดีเด้อกันทักทายด้วยนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับอีกคลิปหนึ่ง มาเบิงรถลากครับวันนี้ มาเบิงรถลากเสี่ยอาร์มครับ ถึงที่มาอย่างปลอดภัยครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เอาหนึ่งสองสาม
มาเบิ่งเครื่องก่อนครับอันดับแรก
ก็ได้ย่อมแมวก็ได้ยัง
อืม
ไม่พักแต่ว่าแต่เครื่องธรรมดามันก็ขายกันแพงอยู่ในตัวหกดีจีมันเทอร์โบความ
ร้อยร้อยเจ็ดหาเทอร์โบครับ
ร้อยเจ็ดหาเทอร์โบ
ดู
ร้อยเจ็ดหามันบ่มีโบ
มันมาเพิ่ม
ครับ มาเพิ่มโบมากอโบใส่
น้ำบกอยู่หน่อยนึง
เอาน้ำมาเติมแน่นอนน้ำเตะเอาหันเลยเปิดไฟเลย เอาขวดน้ำลงมาเติมให้เพิ่นนี่นี่นี่น้ำในถังนี่
เบิ่ง ยางครับ โอ้ยางยังใหม่อยู่ครับพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวกันเด้อพอดีมันมีรถมาอยู่หน้ารถเดี๋ยวนี้
ส่วนถึงหลานราคานี่อุบอิบนะครับพี่น้องว่าท่านบอกหรอกนะครับ
จบเดี๋ยวแจ้ง อ๋อครับครับครับเอา
บ่หลายปานใดครับ
ประมาณขอมือหนึ่งบ่
ร้อยเจ็ดห้าก็โบครับ
บ่บ่ถึง
มันบกแต่บกแต่ข้อมันนี่ซื้อๆนี่ออกท่อระบายมันนี่ซื้อ
เต็มลมให้มันเต็มนั่นมันเคยเต็มเต็ม
ๆมันออกแต่อันข้อมัน
ออกตะข่อยหน่อยบ่
เออแม่น
การบ่สามเลยครับ
เบิ่งหัวเก๋งครับ
หัวเงามันมาสองที่ใกล้
เป็นหัวเคที่บ่เคที่ได้เนาะครับ หัวเคที่เนาะ หัวเคที่ครับ ภาษาบ้านๆกะลิงกังนะครับพี่น้อง ปิงเครื่องร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบนะครับหกบีหกบีจีหนึ่งบ่
พี่เจ้าแม่ก็เป็นรูปยังหนาพี่อยู่พี่
เอาก็อยู่แถวนี้ก็ยังว่า
แถวนี้มันพลาดมันรูปทั้งแต่ถึงเรื่อง
ก็อยู่เทิง
คันรถหัวเงานี่มันสิตอกอยู่ช่วงนี้หนึ่งสองสามเฮี้ยงกันอยู่นี่คันมูนี่มันติดขึ้นหลักสามเลย คันเลขสามขึ้นหน้าแม่นรถล่ะ
เต็ม
เครื่องนี้ก็ที่ตรงกันเนาะครับ
อ่ะมาไปที่ท้ายรถ
ก็ต้องเอาเหล็กมา
ช่วงล่าง
ที่จังผมบอกถูกป่ะครับ เอาหัวลงเจ้าเจ้ามายกแบบได้ไหม
ยางเยิงโอ้ ยางยังหลายครับ นะครับ
เอา
โอ้
สองคนเนี่ยล่ะจับเนี่ย
เอาอีหลีบ่น่ะ
เอาอีหลีเดี๋ยวบ่ได้นับหรอก
เอาไปใส่ขี่มาบ้านเฮาบัดนี้
อย่าเธอเปิดประตูมันสองใหม่
กุญแจครับกุญแจ
กุญแจ
กุญแจกุญแจ
ซื้อแตะเล็กกับคุ้มแล้วล่ะเสียเอ้ยเนี่ยๆเบิ่งมันประกบเขากับคนสามสองศูนย์ล่ะผมบ่ได้ตัวดอกเฮ็ดเป็นรถน้อยมันบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานนี้ ผู้มันขายมันบ่ว่าขายราคานี้ผมนั้นฮ้อนแห้งเอาไงผมไปเบิ่งแล้วรอบนึง แต่ว่ามันบอกผมหูเรื่องของเจ้าของมันไปได้ดี
ทำการใส่แบตครับใส่แบตเพื่อที่สิได้ทำการลอง ไปฟังเสียงบูปู้ปู้จักหยาด
ปู้ปู้ตัวเหยียบขึ้นดี
มันฟูอยู่
เอาไป
ปู้แล้วย่ำแรง
ไปเนี่ย
เอาเอารถออกไปเลยเอารถไปเลยจับสายนี่ผมนะ
ที่นี่สารคามครับ
มาประถาดหน้าดูได้บ้าง ข่อยทำทาล่มขายบางหันเนี่ยต้นโทษน้ำข่อยบอกลายวะ
เอาคือ
มีแต่ซุ่มโทษน้ำ
หันออกมาข้างนอกเลยครับมันสี หัวมันไหม
วะหมู่บ้านบ้างทานี่แหละ อันนี้ไปใส่อันนี้ได้ ส่วนนี้ไปเทิงกันวะเออลบอันนี้ลบผมอยู่มาใส่อยู่นี่ แต่มันอยู่ท่านี่ข่อยเอาลูกนี่ผมก้อนบ่ดีสิ ที่ข้างหมด แบตหลายโพดอยู่เฮียนหมู่นึงอยู่ในตลาด แต่ว่าใส่บ่ได้จักลูก
เออเอาเอากุญแจมาเบอร์สิบสามนั่นเขาขันง่าย
มันติดง่ายอยู่หรอครับรถลาก
บ่อันมันจังสิขันง่ายน่ะนะ
เบิ่งสภาพหัวเกียงครับข้างใน
กินก่อนเออ
เปิดเลยนะ
ไอ้ทั้งพุ่นทั้งพุ่นโอ้
ตู้เขา
นี่ละนี่ละต้องไปมากกัน มันไปแล้วเมียเมียเขาบ่ได้นะ
โอ้เบิ่งสภาพข้างในครับ
แต่ก่อนล็อกไว้ยังต่อได้
ดีบ่นอนอย่างดี
แต่ว่าจังมันสินอนบ่นอนน้ำรถ
เออจักสินอนบ่นอน
ไปเอิด
ดีสอดกะไร
ฟ้าเอิด
เท่าไหร่ครับ
โอ้ขั้นเกียร์ใครมีเรื่องถอดออกไปตีหัวค่อยสบายเลย ประมาณนี้แหละครับพี่น้องโอ้รถไม่เสียอาม เก่าเขาใหม่เรานะครับ
แต่ว่าเบรกมัน
คือเก่า
ก้อนเพิ่มให้มันใส่เรียนรถคันวัน
เสียพวงมาได้
พวกมาไล่นิ่มเลยเหรอ
แม่นอยู่เนาะครับเนาะ
วางรถ
เหลงอ่ะ
วางรถใหม่หุ่นเลยจิ
รถไม่อีหลีผมว่าเบากว่ารถที่ครับผมอีก
โอ้
โฆษณาขายของหน่อยแต่ว่า
ให้ลองเบิ่ง
เบ้าสู้กันฟัง
บ่เชื่อให้ลองเบิ่งพร้อม
เออให้ลองเบิ่งของ เรื่องว่ามันเร็วเลยแล้ว
มาเบิ่งภาพรวมครับ
กลับมาจ่ายเงินราคา
เป็นฮีโน่ เค ที นะครับ ยกเครื่องร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบใส่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิจบบ่นะครับ สิกลับไปเป็นผู้บ่าวอำนาจบ่นะครับ <laughs> ที่ตามเบิ่งครับ สิกลับไปขับไปคูณอยู่ทางอำนาจบ่นะครับ ที่นี่สารคามครับ ไปเบิ่งการใส่แบตครับเดี๋ยวเราจะพาไปลองนะครับพี่น้อง
สายน่ะมันยาวอยู่นั่นสายมาแต่ทางในน่ะนะ
คือบ่
อืมคือคือ
เออมันสิตั้งอยู่ทางนี่ล่ะผมว่า
คิดว่า
คิดว่า
ใช่ใช่รุ่นนี้บ่
ซารุ่นนี้
ลงหลุน
<laughs> คิดว่านะ
ลบลบบ่ตัวนี้
บักนี่ลบ
เออใครอยู่มันไก่อัน หัวก็บ่เป็นหยัง
เอา
ไก่ครับพี่
ยังมีซ่องส่วนตัวเจ้าของอยู่บ่
ครับกำลังถ่ายลงอยู่ครับ
ซ่องไหนเขาไปส้มน้ำมัน
อำนาจเจริญหกล้อซิ่งครับ
ถ้าผมส่องกอด
เขาอาจารย์หน่อยนั่นเคยไปเอาหางมันเล่า
ไอ้ลูกกันพ่อใหญ่อันซักอะนะ
ผู้ใด
ไอ้
อุด
แตก
โอ้
ยุคพนาผมกับมีแก่งอยู่ที่อาจารย์สุรศักดิ์ สุรศักดิ์จันยาเลิศคู่ตุกติก
ขั้วนี้เขาไปไหน
พอแล้วพอแล้ว
เรียบร้อยครับ ฟังเสียงครับพี่น้องกัน
เอาว่างของเพิ่นไว้
โอ้โหอยู่บ่
ฟังเสียงฮอน
ของเจ้าเหรอ
ฟังเสียงโบหวานครับ เก่าแต่เก่าครับคุณปูครับ มาเบิ่งครับสิได้ไปเป็นพระเอกทางปทุมราชบ่จบไม่จบเสียงมาห้องเลยเว้ย
ไปเดี่ยวครับ
ก็เดี๋ยวออก
ถอนข้างหน้าเขาเดียวออก
ไปแล้วครับเสียอามไปแล้วไปเบรกติดบ่ส่วนทรงของเอวกะโอเคครับถือว่างามอยู่นะครับสภาพตามราคานะครับพี่น้องบ่บอกนะครับว่าลายปันใดนะครับพี่น้องอุบอิบไปซะก่อนนะครับ <laughs> กำลังทำการวอร์มเครื่องครับ มาเบิ่งว่าสิจบบอนี่ครับถ้าจบก็คือการอำนาจเจริญนะครับ ไปเป็นผู้บ่าวปทุมราช ระบบระบบเบรกจีฟีนะครับพี่น้อง มีแต่ด่วนอีกหนึ่งปากนะครับ จีฟีคาดลมเบรกลมทุกอย่างครับพี่น้อง ว้า ธรรมดาที่ไหน จีฟี่พร้อม ใส่ไปใส่ตาตาลมเร็วบานนี่พี่โหลด ได้เอิดเจิดพอใจอยู่บ่เจิด มาเบิ่งการรีวิวครับ
แม่นค่ะ ดูไล่ ไปแล้ว นี่ตั้งขึ้นขั้น แม่นแต่ว่ารถเขาใส่มาประจำ ไปเลยพ่อ ไปเลย ไปเลยพ่อ
เป็นสีเดียวอยู่เป็นสีเดียว โอ้สุดยอดเลยเบรก เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราเก๋งมาเราเก๋งมา
รถลุงโย่ ไปเลย
ทำการล่องนะครับ เนี่ย
ไปเลย ไปเลย
ไปแล้วครับ ไปลองแล้ว เดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยว มี อี พี ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนนะครับพี่น้อง ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอำนาจเจริญ หกล้อซิ่งนะครับพี่น้องทางด้าน YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ